สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เราจะดำดิ่งไปในเรื่องกลยุทธ์ที่เอ่อเข้มข้นมากๆ บนคาบสมุทรเกาหลีสมัยโบราณเลย การเผชิญหน้ากันของ สาม อาณาจักรใหญ่นะครับ โคคุโรยอ แพ็กเจ แล้วก็ชิลลา ข้อมูลที่เรามีเนี่ยทั้งบันทึกเก่าๆ แผนการรบต่างๆ จะช่วยให้เราเห็นภาพความซับซ้อนของการวางแผนเอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญ แล้วก็เส้นทางสู่การรวมชาติที่แบบว่าต้องอาศัยไหวพริบกันน่าดูเลย ภารกิจของเราก็คือแกะรอยกลยุทธ์พวกนี้แหละครับทำความเข้าใจว่าปัจจัยอะไรนำไปสู่บทสรุปของสงครามครั้งนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ คือภาพความขัดแย้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอ่อปะทะกันด้วยกำลังทหารอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนสงครามสมองเลยค่ะ มีการวางแผนซ้อนแผน การใช้จุดแข็งที่ต่างกันของแต่ละอาณาจักรเข้ามาสู้กัน อย่างโคคุโรยอก็เด่นเรื่องป้อมปราการแข็งแรง แพ็กเจก็มีกองเรือที่เก่งมากๆ ส่วนชิลลาก็ขึ้นชื่อเรื่องทหารม้าความเร็วสูง ซึ่งแต่ละอย่างก็มีบทบาทในสนามรบต่างกันไปเลยค่ะ
อน คือส่งกองกำลังเร็วไปตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของแพ็กเจเลยทำให้แพ็กเจที่กำลังบุกอยู่เนี่ยต้องหยุดแล้วก็เอ่อถอยกลับไปตั้งรับ
ใช่ค่ะ แต่แพ็กเจก็ไม่ใช่ว่าจะยอมง่าย ๆนะคะ เขาก็มีลูกเล่นเหมือนกัน ตอบโต้ด้วยกลลวงค่ะ คือแกล้งทำเป็นถอยทัพไปเรื่อยๆ เหมือนจะแพ้แล้ว เพื่อล่อให้โคกุรยอตามเข้ามาในพื้นที่ที่วางกับดักเอาไว้
อ๋อ มีการล่อด้วย
แต่ว่าดูเหมือนโคกุรยอจะอ่านเกมออกนะคะ เขาไม่ได้เดินตามเข้ามาง่ายๆ กลับแซงทำเป็นติดกับซะงั้น แล้วก็ส่งหน่วยรบพิเศษที่ซุ่มอยู่นะคะ เข้าตีโอบด้านข้างอย่างรวดเร็วเลย เหมือนแบบอ่านทางคู่ต่อสู้แล้วชิงลงมือก่อน
โห พลิกเกมกลับเลย
ค่ะ แผนลวงของแพ็กเจก็เลยพังไปเลย ต้องถอยจริงแบบเสียรูปขบวนไปเลยค่ะ
การโต้กลับแบบนี้มันเสี่ยงมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ คือแบ่งกำลังไปตีโอบแทนที่จะระวังกับดักข้างหน้า
เสี่ยงสูงมากค่ะ การตัดสินใจแบบนี้มันต้องมั่นใจในข้อมูลข่าวกรองมาก ๆ แล้วก็ความสามารถของหน่วยพิเศษจริง ๆ ถ้าพลาดนิดเดียว ทัพหลักอาจจะเสียหายหนักได้เลยนะคะ แล้วจังหวะนั้นเอง สถานการณ์ก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ครับ เพราะตอนที่โคคูริโอกับแพ็กเจกำลังสู้กันดุเดือดเนี่ย ชิลลาที่มองมองอยู่ก็เห็นโอกาส เขาใช้จุดเด่นเลย กองทัพม้าที่เร็วเหมือนลมพายุ เคลื่อนทัพแบบสายฟ้าแลบ เขายึดเมืองสำคัญทางใต้ของโคคูริโอไปหลายเมืองเลย ซึ่งตอนนั้นการป้องกันตรงนั้นก็น่าจะเบาบางลงไปเยอะ
การเคลื่อนไหวของชิลลานี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะคะ ของการฉวยโอกาสในสงครามหลายด้าน มันทำให้เห็นเลยว่าทำไมกองทัพม้าถึงน่ากลัว สามารถเปลี่ยนทิศทางสงครามได้เร็วมาก ในจุดที่อาจจะคาดไม่ถึงทำให้โคคุริยอตกที่นั่งลำบากเลยค่ะ ต้องเลือกว่าจะจัดการกับแพ็กเจให้จบๆไป หรือจะหันกลับไปช่วยดินแดนตัวเองจากชิลา การต้องรบสองด้านนี่เป็นการเดิมพันที่สูงมาก แสดงถึงความกดดันมหาศาลที่ผู้นำทัพต้องเจอเลยค่ะ
เมื่อจากแผนการที่ซับซ้อนพวกนี้แล้วเนี่ย สมรภูมิจริง ๆ มันก็คงเต็มไปด้วยความดุเดือดมากๆเลยนะครับ การรบมันไม่ได้วัดกันแค่บนกระดาษแผนที่อย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะ ทั้งเรื่องการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ เช่น ซุ่มโจมตีในหุบเขา หรือว่าตั้งรับบนที่สูง สภาพอากาศก็มีผลมากใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สภาพอากาศที่ไม่แน่นอนนี่ส่งผลเยอะมาก ทั้งการเดินทัพ ขวัญกำลังใจ ลองนึกภาพต้องรบกลางพายุ หรือหนาวจัดๆดูสิคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ มิติของแผนซ้อนแผน แล้วก็มีการทรยศหักหลังกันได้ตลอดเวลา ข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่ามีขุนศึกเปลี่ยนข้าง หรือการตัดสินใจพลาดครั้งเดียวของผู้นำที่ทำให้แพ้ไปเลยก็มี สิ่งเหล่านี้คือความเข้มข้นในสนามรบจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เกมกระดาน แต่คือชีวิต คือเลือดเนื้อ
และผลกระทบจากความดุเดือดทั้งหมดนี้ล่ะครับ มันเป็นยังไงบ้าง
ทุกฝ่ายเลย โคกรุยอถึงจะดูแข็งแกร่ง แต่การต้องรบสองด้านพร้อมกัน มันก็สูญเสียทรัพยากรกำลังคนไปเยอะมากๆ มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของการรวมแผ่นดินเลยค่ะ ชัยชนะยิ่งใหญ่ มันมักจะต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่วเสมอ ไม่ใช่แค่ชีวิตทหาร แต่รวมถึงเศรษฐกิจความมั่นคงของอาณาจักรด้วย
และในที่สุดหลังจากที่สงครามดำเนินไปหลายสิบปีนะครับ เต็มไปด้วยการแก้เกม การปรับกลยุทธ์กันนับไม่ถ้วน ณสมรภูมิสำคัญแห่งหนึ่ง กองทัพโคกรุยอที่แบบว่าผ่านศึกมาโชกโชน แสดงให้เห็นถึงความทรหดการปรับตัวที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ก็สามารถเอาชนะกองทัพผสมของแพ็กเจกับชิลา ที่เริ่มจะอ่อนล้าลง แล้วก็อาจจะขาดเอกภาพในการสั่งการด้วยลงได้ เสียงแตรแห่งชัยชนะของโคครุยอก็ดังก้อง ธงของพวกเขาก็ได้ปักลงบนดินแดนที่รวมเป็นหนึ่ง
ชัยชนะครั้งนี้มันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะคะ แต่เป็นผลรวมของหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งวิสัยทัศน์ของผู้นำ ความสามารถของแม่ทัพในการวางแผนนำทัพ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ความยืดหยุ่น การปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา ความสามารถในการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เรื่อย ๆ คือสิ่งที่ทำให้โคกุรยออาจจะแตกต่าง แม้ว่าจะต้องผ่านความสูญเสียมามากก็ตาม จนในที่สุดก็รวมสามอาณาจักรสำเร็จ เกิดเป็นประเทศเกาหลีที่เป็นปึกแผ่นขึ้นมา
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง การรวมชาติเกาหลีครั้งประวัติศาสตร์นี้ มันก็ไม่ได้ตัดสินด้วยกำลังทหารอย่างเดียวจริง ๆ แต่มันคือบทพิสูจน์ของมหากาพย์เลย ทั้งการวางแผนที่ลึกซึ้ง ความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง แล้วก็การตัดสินใจที่เฉียบขาดภายใต้แรงกดดันมหาศาลจริง ๆ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องกลยุทธ์การทหารที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะมีปัจจัยทางสังคมหรือวัฒนธรรมอะไรที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในแต่ละอาณาจักรเอง ที่อาจจะมีผลต่อความสามารถในการยืนหยัด หรือเออความเปราะบางของพวกเขาในช่วงสงครามที่มันยาวนาน แล้วก็บั่นทอนขนาดนี้บ้างหรือเปล่า มันอาจจะเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ตอนนี้ได้ลึกขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ